วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ความรู้ประชาชนในการลดปริมาณขยะมูลฝอย โดยใช้หลัก 3R นั่นก็คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ และการคัดแยกขยะออกเป็น 4 ประเภท ก็คือ ขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย 2. เพื่อให้ประชาชนมีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี 3. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการขยะของเทศบาล ทั้งในด้านความรู้ พฤติกรรม และทัศนคติ กลุ่มเป้าหมาย หมู่บ้านในเขตตำบลธาตุนาเวงจำนวน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหนองบัวใหญ่ หมู่ที่ 2 บ้านโคกสว่าง หมู่ที่ 3 บ้านรุ่งพัฒนา หมู่ที่ 4 บ้านดงพัฒนา และหมู่ที่ 5 บ้านมะขามป้อม ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ประชาชนมีความรู้และตระหนักในการคัดแยกขยะมูลฝอยออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย สามารถลดปริมาณการเกิดขยะมูลฝอยโดยใช้หลัก 3R นั่นก็คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ 2. ประชาชนมีความรู้ในการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และรู้ถึงผลกระทบจากการกำจัดขยะอย่างผิดวิธี กลวิธีในการดำเนินงาน 1. ลงพื้นที่ศึกษาปัญหาด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยวิธีสังเกตพฤติกรรมการกำจัดขยะของประชาชน และทำการคัดแยกองค์ประกอบขยะด้วยวิธีการ Quartering Method 2. ประเมินความรู้ ทัศนคติ และพฤติกรรมของประชาชนก่อนทำโครงการ โดยให้ประชาชนทั้ง 5 หมู่บ้านทำแบบสอบถามประเมินความรู้ 3. หลังจากที่ทำแบบสอบถามเพื่อประเมินความรู้ประชาชนแล้ว ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการทิ้งขยะเปียกรวมกับขยะทั่วไป และการกำจัดขยะโดยวิธีการเผา 3.1 จัดทำแผ่นพับให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ และการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และลดการสร้างขยะด้วยแนวคิด 3R 3.2 นำแผ่นพับมาแจกตามหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลธาตุนาเวง พร้อมทั้งชี้แนะให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี 3.3 จัดหารถประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนเรื่องการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง 3.4 นำป้ายประชาสัมพันธ์การแยกทิ้งขยะด้วยถังขยะสีสี ไปติดตามจุดถังขยะหมู่บ้านละ 1 จุด 3.5 ทำการประเมินความรู้ทัศนคติและพฤติกรรมของประชาชนหลังจากทำโครงการ หลังจากที่มีการคัดแยกองค์ประกอบขยะในพื้นที่ตำบลธาตุนาเวง พบว่ามีขยะอินทรีย์ในปริมาณสูงสุด โดยอยู่ที่ร้อยละ 43.4 รองลงมาคือขยะทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ 34.6 รองลงมาคือขยะรีไซเคิลอยู่ที่ร้อยละ 20.12 และสุดท้ายคือขยะอันตรายอยู่ที่ร้อยละ 1.88 ผลการประเมินความรู้พฤติกรรมและทัศนคติของประชาชนก่อนทำโครงการ 1. การประเมินด้านความรู้ พบว่าประชาชนในพื้นที่ตำบลธาตุนาเวงส่วนใหญ่มีความรู้ในระดับที่สูง แต่ยังมีบางส่วนจำนวนไม่น้อยที่มีความรู้ในด้านที่ผิดในเรื่องของประเด็นในการทิ้งขยะเปียกรวมกับขยะทั่วไป การเผาขยะมูลฝอย และการกำจัดขยะอันตรายโดยวิธีการฝัง โดยพบว่าประชาชนที่ ที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเกี่ยวโดยพบว่าประชาชนที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการทิ้งขยะเปียกรวมกับทั่วไปมีมากอยู่ถึงร้อยละ 20.35 ประชาชนที่มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเผาขยะมูลฝอยอยู่ที่ร้อยละ 23.89 และประชาชนที่ได้ทำการ ฝังกลบขยะอันตรายอยู่ที่มากถึงร้อยละ 42.48 2. การประเมินด้านพฤติกรรม พบว่า ประชาชนในพื้นที่ตำบลท่านาเวง ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมที่ดี โดยร้อยละ 71.12 เป็นพฤติกรรมที่ดี รองลงมาพฤติกรรมปานกลางอยู่ที่ร้อยละ 28.88 3. ด้านทัศนคติ พบว่าประชาชนในพื้นที่ตำบลท่านาเวงร้อยละ 91.6 91.67 มีทัศนคติที่ดี และรองลงมาก็คือ ทัศนคติปานกลางอยู่ที่ร้อยละ 8.33 หลังจากในการดำเนินทำโครงการโดยการมอบความรู้ให้ประชาชน โดยให้ประชาชนมีการตระหนักถึงการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และการทิ้งขยะโดยแยกถังขยะสีสี และรู้ถึงผลเสียจากการเผาขยะและการฝังกลบขยะอันตราย พบว่าประชาชนมีความรู้ที่ดีขึ้น เกี่ยวกับ การทิ้งขยะเปียกรวมกับขยะทั่วไป โดยพบว่า มีการทิ้งขยะเปียกรวมกับขยะทั่วไปลดลงเหลือเพียงร้อยละ 2.65 การเผาขยะมูลฝอยลดลงเหลือร้อยละ 8.85 และการฝังกลบขยะอันตรายลดลงอยู่ที่ร้อยละ 20.35 สรุปผลการดำเนินงาน ในการจัดทำโครงการครั้งนี้ได้ศึกษาถึงระดับความรู้ ทัศนคติและพฤติกรรมการจัดการขยะในชุมชน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ทัศนคติในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี มีความรู้ในการลดขยะโดยใช้หลัก 3R และมีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี โดยทำการลงพื้นที่สำรวจปัญหาด้านสาธารณสุข และอนามัยสิ่งแวดล้อม และเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยแบบประเมิน พบว่าประชาชนมีระดับความรู้ ทัศนคติ และพฤติกรรมในระดับที่ดี แต่มีเพียงบางกลุ่มที่ยังมีความรู้ในการกำจัดขยะที่ผิด หลังจากที่ได้ทำการประชาสัมพันธ์มอบความรู้ให้กับประชาชน และทำการประเมินหลังจากการทำโครงการพบว่าประชาชนมีความรู้ในการกำจัดขยะอย่างถูกต้องมากขึ้น และมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกำจัดขยะที่ดีขึ้น โดยไม่มีการเผาขยะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ